คนละครึ่งก็กลับมาครับภายใน1 เดือนครับนะครับ คนละครึ่งมันเป็นนโยบายนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ใครเสียภาษีก็ได้ เพิ่มมากหน่อยเป็น 60-40 นะครับแต่คนที่ไม่อยู่ในระบบภาษีก็ยังได้คนละครึ่งเหมือนเดิมพี่น้องจะได้มี สิ่งที่ไปทำให้เศรษฐกิจของเรากระตุ้นกันอุดหนุนกันเองดูแลกันเองเศรษฐกิจมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ
เริ่มที่จะมีความชัดเจนมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ปี 2568 ค่ะในส่วนของเรื่องเงื่อนไขค่ะล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่มีการแถลงนโยบายต่อทางรัฐสภานะคะจะมีการเร่งเครื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งโครงการคนละครึ่งนะคะในปี 2568 นี้เวอร์ชัน 2.0 เป็นหนึ่งในมาตรการที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นกำลังซื้อในลำดับแรกค่ะ สำหรับเงื่อนไขในการรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ปี 2568 นี้ค่ะคุณผู้ชมจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น 3 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกค่ะคือคนละครึ่งแบบ 60-40 โดยรัฐบาลจะจ่ายอยู่ที่ 60 นะคะพี่น้องประชาชนจ่ายเองอยู่ที่ 40 ค่ะ สำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะจำนวน 11 ล้านคนค่ะปัจจุบันมีผู้ที่เสียภาษีนะคะจำนวน 4 ล้านคนโดยรัฐบาลนะคะจะมีการสนับสนุน 60% ผู้เสียภาษีเงินได้นะคะออกอยู่ที่ 40% ค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะยังไม่ได้ข้อสรุปในส่วนของเรื่องสิทธิ์เรื่องเงื่อนไขนะคะว่าจะใช้ต่อวันเท่าไหร่จำนวนเดิมหรือไม่รอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่2ค่ะคุณผู้ชมคือกลุ่มบุคคลทั่วไปนะคะพี่น้องประชาชนทั่วไปก็จะได้อยู่ที่ 50-50 นะคะเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีการเสียภาษีพี่น้องประชาชนทั่วไปก็จะได้ตามวงเงินเดิมก็คือ 50-50 ค่ะยังไม่ได้ข้อสรุปในส่วนของเงื่อนไขการใช้จ่ายต่อวันและต่อเดือนนะคะรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลุ่มที่3ค่ะคุณผู้ชมคือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะโดยมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ 13 ล้านคนค่ะซึ่งทางรัฐบาลนะคะจะมีการช่วยเหลือแบบ top up ค่ะโดยจะมีการเติมเงินบัตรคนจนนะคะคุณผู้ชมเพิ่มอีก700บาทค่ะจากเดิมที่ใช้สิทธิ์ทุกเดือนเดือนละ300บาทรวมแล้วนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ก็คือ 1,000 บาทต่อเดือนจะได้เฉพาะการเข้าร่วมโครงการในโครงการคนละครึ่งเท่านั้นนะคะถ้าว่าโครงการคนละครึ่งมีระยะเวลาเริ่มโครงการ3เดือนท่านก็จะได้รับสิทธิ์เพียง3เดือนเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะได้ 1,000 บาทไปตลอดระยะเวลาการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในส่วนของคุณสมบัติเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมจากเดิมนะคะมีการกำหนดอายุก็คือจะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีการขยายระยะเวลาอายุเพิ่มเติมลดลงมานะคะเปลี่ยนเป็นอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็จะสามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ปี 2568 ได้ค่ะ คุณสมบัติข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยนะคะ จะต้องเป็นคนไทยเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ค่ะสำหรับวิธีการลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชมจะมีอยู่ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็คือผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ในขณะนี้ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะโดยจะต้องรอกำหนดการจากทางรัฐบาลก่อนนะคะ ถ้าหากว่ามีคนโทรเข้ามาบอกว่าสามารถลงทะเบียนได้แล้ว จะมีการลงทะเบียนให้ห้ามหลงเชื่อเป็นอันขาดค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนรายเดิมที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการลงทะเบียนก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปเป๋าตังขณะนี้สามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังรอได้เลยนะคะ การลงทะเบียนแอปเป๋าตังสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน 2 ช่องทางค่ะ คือการยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะคะ กรณีที่ท่านมีแอปของทางธนาคารกรุงไทยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือการยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้านะคะ โดยเป็นการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของท่านค่ะ สามารถดาวน์โหลดเก็บมาใช้ไว้รอได้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะการใช้สิทธิการลงทะเบียนก็จะใช้ผ่านแอปเป๋าตังเช่นเดิมค่ะ
ขั้นตอนการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเตรียมความพร้อมรอใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ และเคยใช้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอย่าลืมอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันด้วยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทั้งระบบ iOS และ Android 2 ขั้นตอนการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังง่ายๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยตรงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะแจ้งให้มีการอัปเดตแอปพลิเคชันหน้าเป๋าตังกรณีที่ไม่ได้เข้าใช้นานแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือการเข้าผ่านระบบแอป Play Store หรือ Google Play ค่ะ พิมพ์ค้นหาคำว่าเป๋าตัง หลังจากนั้นนะคะจะมีปุ่มให้กดอัปเดตข้อมูลค่ะ กดไปที่อัปเดตได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน เพื่อเข้าใช้งานระบบได้เลยค่ะ แอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดที่รองรับคือเวอร์ชัน 15.13.0 ขึ้นไปสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS นะคะจะต้องเป็น 15.0 ขึ้นไปค่ะ และสำหรับระบบ Android ค่ะต้องเป็นเวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะคะ โดยจะต้องมีการอัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยค่ะ ก่อนที่จะมีการกดรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความล่าช้าในการกดรับสิทธิ์อย่าลืมอัปเดตข้อมูลกันด้วยนะคะ
กรณีที่เคยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ และมีการลบแอปออกดาวน์โหลดมาใช้ใหม่ แล้วขึ้นให้ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง สามารถทำตามขั้นตอนเพื่อกู้คืนบัญชีได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เลือกเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ กดไปที่ปุ่มเปิดแอปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะคุณผู้ชมใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เรามีการเคยใช้สมัครในแอปพลิเคชันเป๋าตังขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ ให้ใส่รหัสผ่านที่คุณเคยมีการตั้งรหัสผ่านไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ยืนยันตัวตนหากระบบแจ้งให้ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งให้เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือเลือกยืนยันตัวตนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กกรณีที่ท่านมีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ทำตามขั้นตอนนะคะทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นค่ะ หากว่ามีการลืมรหัสผ่าน หรือมีปัญหาในการยืนยันตัวตนสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทย เพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ค่ะ หลายท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังและมีการเข้าไปอัปเดตแอปเป๋าตังแต่ขึ้นสถานะตามรูปภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะคะ คือแอปไม่สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ของคุณได้อีกต่อไป โปรดติดต่อนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ข้อความนี้ค่ะหมายความว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่สามารถใช้งานบนอุปกรณ์ของคุณได้อีกต่อไปค่ะ ซึ่งอาจมีสาเหตุนะคะ มาจากเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการที่ไม่รองรับจากอุปกรณ์ของท่านค่ะ หรือเข้าใจง่าย ๆ ก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ไม่รองรับโทรศัพท์มือถือของเราที่มีเวอร์ชันต่ำกว่าที่ทางแอปพลิเคชันมีการกำหนดไว้ค่ะ โดยในขณะนี้ค่ะสำหรับเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ที่ใช้กับระบบปฏิบัติการ Android นะคะคุณผู้ชมจะต้องเป็นเวอร์ชัน10.0 ขึ้นไป ในส่วนของระบบ iOS ค่ะ จะต้องเป็นเวอร์ชัน15.0 ขึ้นไปค่ะ